โอเคครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับผม N'Boat Na เช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอนทำ Death Step นะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็น Dark Step อยู่นะครับ ก็ วิธีการทำก็ง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้แล้วกันนะครับ ก็ขั้นแรกเราก็ต้องมี Mastery ของ Dark Step 400 นะครับ หรือใครจะฟาร์มไป 450 เลยก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเรา ก็ จะไปทำ Death Step กันเลยดีกว่านะครับ วิธีการทำนะครับ เราก็ต้องมีเงินทั้งหมด 2,500,000 นะครับ แต่ตอนนี้ผมทำไว้แล้ว แล้วก็ fragment อีก ประมาณ 5,000 นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำกันเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็สวมใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้ฟาร์มจนตอนนี้มี mastery 400 เป็นที่เรียบร้อยปลดล็อกทุก skill แล้วนะครับ นี่นะครับ โอ้โห จะเอากันนี้เลยอะ นี่นะครับ โอเค หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดูวิธีการดูเตะดิครับ เท่ว่ะ ชอบ ผมชอบมัน damage ก็ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวเราไปลองกับบอทดีกว่านะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู damage กันดีกว่านะครับ damage ก็โอ้ย ก็ทีแรกก็ 1,450 นะครับ ทีที่สองก็ 1,450 เหมือนกัน น่าจะ 1,450 ทั้งหมดเลยนะครับ โอ้เมื่อกี้มีการ lag สักนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณ 1,450 นะครับ ก็เมื่อกี้เห็นก็มีทีหนึ่งประมาณ 1,471 นะครับ ก็เยอะพอสมควรเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้าน skill กันดีกว่านะครับ skill Z ก็ เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ป้าบ นี่อย่างนี้เลย โอ้โอ้โห ส่วน skill X นะครับ ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเตะขึ้นพลังนะครับ skill C นี่คือทีเด็ดเลย โคตรชอบอะครับ คือมันแรงมากเลยนะครับ นี่ โอ้ เราขอเคลียร์ตัวนี้กัน โอเคนะครับ ส่วนเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ skill V นะครับ กดก็คือจะแบบมีพลังไฟนะครับ ก็แบบ ตอนนี้ขาเราก็เป็นไฟแล้วนะครับ โอเค แล้วเราก็มาดูทางด้าน skill กันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ป้าบ นี่ แล้วเราก็จะมีไฟข้างล่างนะครับ ซึ่งไฟ damage ก็ประมาณ 116 นะครับ ถึงประมาณ 117 นะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มาดูทางด้าน skill X ดีกว่านะครับ X ชึบ เป็นคล้ายๆยิงพลังนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูทางด้าน skill C กันบ้างนะครับ ก็จะเป็นเตะแบบเดิมเลยนะครับ แต่แค่มีไฟนะครับ ก็ค่อนข้างจะอลังการกันเลยทีเดียว โอเค ก็ ถ้าผมให้คะแนนเต็ม10นะครับ ผมให้สักประมาณ9นะครับ ผมว่ามันก็ดีครับ แต่ผมว่ามัน PVP ค่อนข้างจะยากนะครับ ว่าเป้ามันค่อนข้างจะแบบ มันไม่ค่อยเยอะครับ แบบมันเล็กอะนะครับ แต่ถ้า skill C ก็น่าจะมีประโยชน์อยู่ เพราะมันเป็นการล็อกนะครับ แล้วก็เตะลงข้างล่างนะครับ ก็ค่อนข้างจะดีกันเลยทีเดียว แต่ผมว่ามัน damage ไว้ลงดันอ่ะ มันดีนะครับ คือมันตีเร็วมาก ทุกคนดู ตีเร็วมากเลยนะครับ ทุกคนดูดิครับ คือมันตีเร็วนะ เร็วมาก อันนี้ส่วนตัวว่าตีเร็วมากนะครับ ใช้แบกดันค่อนข้างจะดีกันเลยทีเดียว และนี่คือ เหมือน bug ใช่ไหม มันเป็น bug นะครับเมื่อกี้ ดูคือขาไฟมันติดตัวตลอดนะจำเป็นต้อง reset ตัวละครนะครับ โอเค reset ตัวละครละ เท่อะชอบอะทุกคน รู้สึกติดใจกันเลยทีเดียว ส่วนว่าใช้บินได้ไหมอ๋อผมว่ามันก็ใช้ได้นะครับ เพราะมัน ก็ไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นนะ เพราะมันไกลกว่า Superhuman ด้วยซะอีกนะครับ ไกลกว่า Superhuman ไกลกว่าพวก Sharkman คาราเต้อีกนะครับ มันไกลมากจริงๆนะ คือผมชอบมากเลย คือมันพื้นแตกนะครับ ส่วนตัวคิดว่ามันเท่มาก ใครไม่ชอบไม่รู้หรอก คือขาดำ ไอ้ Dark Step อะคือฟาร์มยากมากเลยนะครับ ถ้าผมแนะนำให้ฟาร์มนะครับ ผมแนะนำให้ฟาร์ม ทางด้านเกาะของเกาะน้ำแข็งหิมะตรงนู้นนะครับ เพราะมันน่าจะง่ายกว่าเยอะเลย ถึงมันจะได้ mastery ช้ากว่าแต่มันฟาร์มง่ายไงครับ คือมันฟาร์มง่ายกว่าจริงๆนะ อันนี้ผมไม่ได้หลอกด้วยนะ ผมฟาร์มตรงนี้ยันประมาณ300 mastery แล้วก็ไปฟาร์ม ต่อที่เกาะน้ำแข็งนะครับ เพราะก่อนนี้มันฟาร์มตังได้ด้วยครับมันฟาร์มตังค่อนข้างจะดีแบบ ฟาร์มไปแล้วก็แจกผลเด็กในเซิร์ฟไปด้วยนะครับก็ค่อนข้างจะดีกันเลยทีเดียว โอเค ปั๊บนี่นะครับก็จะเป็นเกาะนี้เลยนะ โอเค นะครับ การฟาร์มก็ค่อนข้างจะง่ายนะครับก็ damage ก็ 1,400 กว่านะครับ ค่อนข้างจะดีกันเลยทีเดียว เดี๋ยวลองเอา Superhuman มาเทียบดูนะครับว่า damage มัน พอๆกันหรือเปล่านะ หรือว่าอันไหนมากกว่าก็อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะ เมื่อกี้ไม่ได้เปิดฮาคิใช่ เดี๋ยวเปิดกัน โอเค กด skill V เท่อะทุกคน skill V ชอบมากเลย ป้าบเอ้า โห โห โอเคครับหลังจากเมื่อกี้ที่ เราตกไปนะครับตอนนี้เราก็กลับเข้ามาได้แล้วนะ โอเค ก็กว่าจะกลับมาได้ค่อนข้างจะยากกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะมันเข้ายากมากจริงๆเราเปิดขาไฟนะครับ เปิดฮาคิเดี๋ยวค่อยเปิดฮาคินะครับ แล้วเราก็คุยกับตัวนี้เลยนะครับเพื่อเอา Super Human นะครับ ตอน เมื่อกี้ damage ขาดำก็ประมาณ 1,400 กว่าๆนะครับเดี๋ยวเราเปิดฮาคิ Super Human แล้วก็ ไปลอง damage Super Human กันดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูทาง damage ของ Super Human นะครับ Super Human อุ้ย Super Human เบากว่าว่ะ 1,300 กว่านะครับมีมันแรงตอนทีสุดท้ายนะครับ เนี่ยมันแรงตอนเตะนะครับ Super Human Super Human ทีสุดท้ายที่เตะก็ประมาณ 1,700 1,475 นะครับ อุ้ยขาดำดีกว่าเยอะเลย คนครับขาดำดีกว่าเยอะนะครับ ถ้าผมให้คะแนนนะครับ Superhuman ก็เท่าขาดำนั่นแหละ มันก็แล้วแต่คุณจะใช้ด้วยครับ Superhuman มันดีตรง skill X ครับ เพราะมันกว้างมากนะครับ แล้วคือ damage skill มันน่าจะแรงกว่าด้วย และขาดำข้อดีของมันก็ คือแบบมันติดไฟนะครับ มันค่อนข้างจะดีในด้านนั้นนะครับ ก็ใช้แบกดันได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ ถ้าใครให้มีคลิปแบบนี้อีกนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ